สาวบุญธรรมของคุณครูนะคะทำสไลด์มาเอาใจนักเรียนเนี่ยชอบไหมคะโอ้เพชรนครยิ้มเลยแหมเพชรนครนี่ชอบใจเดียวคุณครูนะคุณครูชอบดอกกุหลาบมากเลยเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ วันนี้ เราพบกันการเขียนแผนภาพโครงเรื่องเอาเขียนหัวข้อไปค่ะ เดี๋ยวเพลงที่สองจะเปิดให้ฟังตอนที่ทำงานเนาะอ่านะคะมีความสุขมากนะคะ อ้าวเสร็จเขียนหัวข้อเสร็จยัง เสร็จแล้วหันหน้ามาไม่ต้องจดบันทึกแต่ให้ฟังหันหน้ามาฟัง วานิสอจุจุ เดี๋ยวไม่เปิดเพลงที่สองให้ฟังนะสู้สาไปเลือกเป็นเพลงสุดยอดมาให้เลยนะเนี่ยจากใจของครูหน่อยเลยนะคะอ้าวมานะคะแม่ ต้องวัยรุ่นนิดหนึ่งนะอยู่กับวัยรุ่นเนี่ยต้องวัยรุ่นตามอ่ะหันหน้ามาฟังวานิสอ เอาใจขนาดไหนไหมสไลด์ก็สวยทุกสไลด์เลยลูกวันนี้สวยมากทุกสไลด์เอาใจนักเรียนขนาดไหนนะปลายทางคุณครูนักเรียนปลายทางก็บอกโอ้ชอบมากเลยสไลด์คุณครูหน่อยนี่สวยทุกสไลด์อ่ะ ก็มอบความสุขให้กันนะคะไม่เป็นไรอ่ะนะคะมาฟังนิดนึงนะคะลูก <laughs> ขออนุญาตนะอ่ะมาฟังตอนนี้ไม่ต้องจดบันทึกแต่ให้ฟังเดี๋ยวจะให้จดบันทึก การเขียนแผนภาพโครงเรื่อง ทำให้เราเห็นโครงเรื่องโดยรวมทั้งหมดนะคะสามารถทำให้เราจับใจความสำคัญของเรื่องที่เราอ่านได้ นะก่อนจะเขียนเราต้องทำไมคะ อ่านก่อนใช่ไหมอ่านเรื่องก่อน หนึ่งเที่ยว ได้ไหมไม่ได้ยังไม่เข้าใจเที่ยวที่สอง ก็ยังไม่เข้าใจอีกต้องอ่านถึงสามเที่ยวขึ้นไปนะสามเที่ยวยังไม่เข้าใจอีกก็เที่ยวที่สี่เที่ยวที่ห้าเดี๋ยวลองมาลองทำดูนะว่าได้หรือไม่ได้นะคะเสร็จแล้วก็ต้องมีการตั้งคำถาม นะวันนี้เอาใจสุดๆเลยนะคะเอาใจสุดๆอ่ะ มีการตั้งคำถามแล้วก็ตอบคำถามจากเรื่องที่เราอ่านนะคะ แล้วก็ดูด้วยว่าตัวละคร ในเรื่องอ่ะคือใครมีใครบ้าง อ่านะคะอ้าวเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวเราอ่านพร้อมมาทำพร้อมกัน ตัวละครคือใคร สถานที่ที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยเกิดที่ไหนวันนี้ครูเอามาง่ายๆเลยเอามาง่ายมากเพื่อนักเรียนทำได้แล้วก็ต้องไปฝึกฝนตัวเองเอาเองนะ นะคะ นะคะอ่าวันนี้นะคะ อ่ะมีการตั้งคำถามตอบคำถามจากเรื่องที่เราอ่านทำให้เราทราบว่าตัวละครในเรื่องมีใครบ้างสถานที่ที่เกิดเรื่องนี้เกิดที่ไหนนะคะ นะสวยทุกสไลด์หรือเปล่าคะอ่าสวยทุกสไลด์ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง นะ ถ้ามันเยอะ ถ้ามันเยอะมันก็อะไรคะอ๋อ ตกจอใช่ไหมอ่า ถ้ามันเยอะเราก็อาจจะเขียนเหตุการณ์หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่วันนี้วันนี้เรื่องที่ครูมานี้ไม่ยาว นะแต่ถ้าเรื่องมันยาวเราก็เหตุการณ์ที่หนึ่งสองสามสี่อ่าแล้วก็ ผลของเหตุการณ์เป็นอย่างไร ผล มาจบแล้วผลของมันเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะอ่า ตอนนี้มาดูที่ตัวอย่าง อ่ะ ตัวอย่างวันนี้เป็นนิทานเรื่อง อ้าวชาวนากับงูเห่าเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างไหม เคยเอาหันหน้ามาตรงๆเพราะยังไม่จด ชัยากรวานินสอครับผม นักเรียนมาเนี่ยนักเรียนต้องมาทั้งตัวและหัวใจนะเพราะเพราะวันนี้ครูรู้ทุกคนเนี่ยมีหัวใจเป็นสีชมพู ยิ้มกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะวันนี้อ่ะนะคะ แต่เราต้องทำไมด้วย ตั้งใจเรียนหนังสือด้วยนะคะอ้าวมาช่วยกันอ่าน เรื่องต่อไปนี้พร้อมๆกัน อ่ะตั้งใจอ่านนะ ตั้งใจอ่าน อ่านพร้อมกันนะคะตั้งใจอ่านพร้อมกัน พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมต้องนั่งตรงตรงลูก คุณครูจะให้อ่าน คุณครูจะให้อ่านเนี่ย สามเที่ยวนะ นะคะเพราะฉะนั้นหนูต้องนั่งตัวตรง ให้ขยับอีกครั้งเดียวและไม่ขยับแล้วเพราะไม่ทำเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก นะคะก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอ่านะคะ อ่า เดี๋ยวตอนท้าย อ่ามีคุณครูท่านหนึ่งอยากรู้จักลักษิตาเดี๋ยวจะโชว์ตัวให้ดูนะคะคุณครูขานะคะเดี๋ยวจะโชว์ตัวลักษิตาชูจิตตารมให้ดูว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะอ่านะคะเพราะว่าไปคุยกันครูแล้วไม่ทราบเป็นคุณครูนะคะบอกขอเป็นเพื่อนไม่ได้เพราะเป็นเป็นคุณครูเราต้องขอขอเป็นลูกศิษย์นะคะอ่าไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันอ่าเดี๋ยวจะโชว์ตัวให้ดูนะคะคุณครูขาคุณครูยิ่งอยู่ปลายทางเขาถามคุณครูมานะอ่าพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
อ่าพร้อมพร้อม อ่ะ อือหือ อือหืออ้าวอ่านค่ะ
ฤดูหนาวชาวนาคนหนึ่งกำลังเดินไปทุ่งนาระหว่างทางพบงูเห่าขดตัวแน่นอยู่เพราะความหนาวเย็น
อีกหนึ่งครั้ง
ฤดูหนาวชาวนาคนหนึ่งกำลังเดินไปทุ่งนาระหว่างทางพบงูเห่าขดตัวแน่นอยู่เพราะความหนาวเย็น
อีกหนึ่งเที่ยว
ฤดูหนาวชาวนาคนหนึ่งกำลังเดินไปทุ่งนาระหว่างทางพบงูเห่าขดตัวแน่นอยู่เพราะความหนาวเย็น ชาวนาผู้นั้นมีความกรุณาจึงช้อนงูเห่ามากอดไว้งูนั้นเมื่อได้รับความอบอุ่นจึงค่อยคลายตัว
อีกหนึ่งครั้ง
ชาวนา ผู้นั้นมีความกรุณาจึงช้อนงู มา มากอดไว้ งูนั้นเมื่อได้รับความอบอุ่นจึงคลายคลายตัวออก
อีกหนึ่งครั้งตั้งใจอ่านนะคะ
ชาวนาผู้นั้นมีความกรุณาจึงช้อนงูขึ้นมากอดไว้งูนั้นเมื่อได้รับความอบอุ่นจึงคลายคลายตัวออก ด้วยนิสัยของงูพิษที่ดุร้ายคิดว่าชาวนาจะทำร้ายตนจึงกัดชาวนาจนถึงแก่ความตาย
อีกหนึ่งครั้ง
และด้วยนิสัยของงูพิษที่ดุร้ายคิดว่าชาวนาจะทำร้ายตนจึงกัดชาวนาจนถึงแก่ความตาย
อ่านี่ครูจะให้อ่านอีกหนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะ อีกหนึ่งครั้งนะคะทีเดียวม้วนเดียวจบเลยนะคะ
ฤดูหนาวชาวนาคนหนึ่งกำลังเดินไปทุ่งนาระหว่างทางพบงูเห่าขดตัวแน่นอยู่เพราะความหนาวเย็น ชาวนาผู้นั้นมีความกรุณาจึงช้อนงูขึ้นมากอดไว้งูนั้นเมื่อได้รับความอบอุ่นจึงค่อยคลายตัวออก และด้วยนิสัยของงูพิษที่ดุร้ายคิดว่าชาวนาจะทำร้ายตนจึงกัดชาวนาจนถึงแก่ความตาย
เอาละจบแล้วนะคะ คนที่ถือไมค์ก่อนเพื่อนเลยนี่นี่ถือไมค์ถือไมค์นะอ้าวแล้วพี่เอาสไลด์ลงนี่ถามนักเรียนนั่งตัวตรง อ่านะคะ ตัวละครกัญญพัฒน์ถือไมค์ ตัวละครคนอื่นด้วยนะ ตัวละครในเรื่องนี้ชาวนากับงูเห่ามีใครบ้าง
มีชาวนากับงูเห่าค่ะ
อ้าวเก่งมากปรบมือให้กัญญาพัฒน์นะนะคะมีชาวนากับงูเห่าเห็นไหมธนาลีธนาลีก็ถือไมค์สถานที่เกิดเหตุนะเกิดที่ไหน
ทางเดินไปนาค่ะ
สถานที่เกิดเหตุ เกิดที่ไหน สถานที่ที่เกิดเหตุเรื่องนี้
ทาง ทางเดินไปนาค่ะ
ที่ไหน เพื่อนยกมือแล้ว
ต้นไม้หรือ ที่ไหน
อ้าวนี่ชานันช่วยเพื่อนนี้ เออเกิดที่
ทุ่งนา
ทุ่งนาสถานที่เกิดที่ทุ่งนาเห็นไหมเห็นไหมอ่ะต่อไปสุพิศลา
ทุ่งนา
อ่าส่งไมค์เพื่อนนิดหนึ่ง เหตุการณ์ล่ะเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น ลองเล่าได้ไหมเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น
งูเห่าคิดว่าชาวนาจะทำร้ายตนเลย
หนูต้องเอาตั้งแต่ต้นนะหนูต้องเอาตั้งแต่ต้นนะมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น อ่ะ อ่ะคนนั้นช่วยเขาจะช่วยเกิดอะไรขึ้นก่อน
ชาวนาพบงูเห่าระหว่างทุ่งนาค่ะ
อื
แล้วก็
ม
ชาวนามีความกรุณาที่ว่า งูเห่ามันหนาวเลยช้อนงูเห่าขึ้นมา
อืม อืม
แล้วงูเห่าก็ค่อยคลายตัวออก แล้ว งูเห่าก็นึกว่าชาวนาจะทำร้าย ตนเองค่ะเลยกัดชาวนาตายค่ะ
อันกับชาวนาตายนี่เป็นอะไรแล้วลูก เป็นผลของเหตุการณ์ที่เกิดนะเก่งมากปรบมือให้เพื่อนนะเป็นผลนะคะเหตุการณ์ที่เกิดก็คือชาวนา ไปที่ทุ่งนาไปเจองูเห่าทำไมลูกความหนาวเย็นมันขดโตอยู่ก็ด้วยความที่เป็นคนที่เมตตาต่อสัตว์ก็อุ้มมาอุ้มใช่ไหมอุ้มตอนนี้งูเห่ามันได้รับความอุ่นเป็นไงมันก็คลายตัวออกถูกไหมคะอ่าคลายตัวออกเท่านั้นเองผลเหตุการณ์ก็คือพอมันได้รับความอุ่นมันก็คิดว่าชาวนาจะทำอะไรทำร้ายก็เลยผลไม้กัดชาวนาตายนี่คือผลของอะไรคะลูก ของเหตุการณ์นี้พอจะเขียนได้ไหม มั่นใจ อ้าวมั่นใจนะคะไหนลองดูนะคะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทำไมคะ สอนรู้ว่าลักษิตาลักษิตา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร โอ้โหเก่งมากอ้าวปรบมือให้ลักษิตานี้นะคะคุณครูสาริสาขานะคะคนนี้แหละคือเอาพี่พี่คอร์สก่อนคอร์สก่อนอ่าคุณครูสาริสาภาวิบูลย์ถามว่า ลักษิตาคนไหนคือคนนี้นะคะคุณครูสาริสาภาวิบูลย์นี่นี่คนนี้คือลักษิตาชุจิตตารมเนี่ยคนเก่งของสี่ทับสองนั่นคือคนนี้นะคะลูกอ่านะคะคนที่คุยกับหนูด้วยเป็นคุณครูแฟนคลับของเรานั่นเองแฟนตัวจริงนะแฟนตัวจริงนะคะต้องบอกว่าขอเป็นลูกศิษย์ขอเป็นเพื่อนไม่ได้นะคะเพราะว่าท่านเป็นคุณครูนะคะไม่เพื่อนต้องบอกขอเป็นลูกศิษย์นะคะอ่าเป็นเพื่อนคุยทาง เฟซบุ๊ก อ่านะคะอ่านะคะลูกเขียนได้ไหม มั่นใจ มั่นใจ อ้าวลองดูอ่ามั่นใจลองดูอ้าวลองเขียนเนี่ยเนี่ยเขียน เขียนดูอ่าเขียน มีอะไร อะไรก่อนตัวละคร ถูกไหมตัวละครมีใครที่เพื่อนตอบไปเมื่อกี้สักครู่ เอาลองเขียนเอง อ่าชาวนา